เป็นพระเอกคู่กันกับอันนี้เลยครับ
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้
อ๋อครับ ใบหมากไฟนะครับ นี่นะครับ แกงไข่ผำใบหมากไฟนะครับก้อยหวาย
ไปเอาอยู่ออสเตรเลียกับบ่มีบักไข่ผำ
อันนี้ก้อยหวายนะครับ
ไปฮอดญี่ปุ่นกับบ่มี ไป
อันนี้
อืม
ฮอดอเมริกา
ก้อยหวายค่ะ
ครับ
เขาถ้าสุกเยอะมันจะมีกลิ่นขม
อืม
ไข่ผำเป็นเป็นเป็น
อืมครับ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
ยกนิ้วค่ะยกนิ้วเลย
อืมอันนี้คือเมนูอะไร
อันนี้เมนูก้อยหวายค่ะ
ตรงนี้นี่คือ
โซไก่ค่ะโซไก่ค่ะโซไก่ค่ะ
สัวไก่ครับเนี่ยสัวไก่ สัวไก่เมนูนี้
ผู้ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าโซไก่เด้
เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของบ้านโพนเลยใช่ไหม ได้รางวัลอะไรนะครับ
ตายแล้วค่ะนี่ออกเลย
เหมือนเขาขึ้นเป็นอาหารประจำจังหวัด
อ๋อ เป็นอาหารประจำจังหวัด
กำลังว่าละขายออกละขายไม่
ใช่
ในท้อง
ออกเลย
ท้องถิ่นใช่
ถิ่นครับ
เพิ่นเห็นกินนะเพิ่นเรียกกิน
กลิ่นชูรส
อันนี้ผักแพรวเนี่ยคือตัว
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงาน
ตัวชุบลิ้นใช่ครับ
หลักเลยครับ ครับ
จะ
ผลงาน
เป็น
ทำให้มันแปลกกว่าเมนูอื่น
ครับผม
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อ
มันจะเข้ากันพอดี
ไก่ต้มแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นนะครับ
ใช่
นี่
ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับอยากจะเรียนรู้ว่าแกงไข่ผำใบหมากไฟมันจะเป็นจังไดรสชาติจังได
อ่าครั้งแรกในชีวิต อืม
เป็นหยังคือเอิ้นไข่ผำไข่ไก่ก็เอิ้นไข่ไก่ไข่เป็ดก็เอิ้นไข่เป็ด
บ่มีแกงยอดอ้อยบ่บ่มีบ่มีเมนูนี้มี
เออไข่มดแดงก็เอิ้นไข่มดแดง
มี แกงไข่ผามใส่ใบมะไฟ
ไข่คนเอิ้นไข่หยัง
ก้อยหวาย
ไข่ผำ เป็นหยังจังเป็นหยัง
อืม
โ
เอิ้นไข่ผำ
อันนี้อันนี้อ่า
ซไก่
ก่อนซิมนี่เฮาต้องดมซะก่อน
อืม
คือจังสิเบิ่งผู้สาวนี่ครับเฮาต้องดมซะก่อนพี่น้องครับ
ค่ะ
อืม
หอ
อุ้ยเบิ่งหน้าตาเด้อค่ะเด้อเด้อเด้อโอ้ยสิได้กินอยู่นะนะ ตอนเลิก
พี่น้องต้องยำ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 เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวรสชาติให้น้ำลายนี่มันแตกกระเด็นเต็มตำพุ่นตำเขาลิ้นตำเขาไอ้ฟันตำเขาเคี้ยว
วิธีชิมไข่ผำนะครับ
พอ
เออ
อ้าวค่ะ ดูดูดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ท่านผู้ชมครับศิลปะของการแกงไข่ผำมันเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องภูไทย ความมัน ความมันความเปรี้ยว ความนัวมันจะลงตัวอะไรขนาดนี้
น่ากินดิ
ครับ
พี่น้องเอ้ยซ้ำกินสาวบริสุทธิ์มันนี่กูกลับกูกลับกูกลับแล้ว
โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโพน ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ งานเสน่ห์ภูไทผูกใจไฟมัสครับ เรามาดูอาหารสามอย่างนะครับของ ชาวภูไทบ้านโพนนะครับ ที่อร่อยมากท่านผู้ชม ผมชิมแล้วตอนนี้ ยูทูบเบอร์แล้วก็ครีเอเตอร์ต่างๆ ก็กำลังชิมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับท่านผู้ชม อาหารสามอย่าง มี แกงไข่ผำ
มันเป็นตระกูลขามป้อม
ใบหมากไฟครับ
แล้วอ่าได้ใบได้ได้ใบบักไฟแค่ใบไฟ
แกงไข่ผำ
มันจะมีอ่าสารที่แก้
แกงไข่ผำ
ใบหมากไฟอันนี้
อ่าเวลาเขาไข่
ใบหมากไฟ
อ่าที่เก็บทิ้งอ่ะ
ใบหมากไฟอันนี้คือไข่ผำ
มันจะทำให้
ครับ
อ่าค่ะ มันจะมันจะเห็น ถ้ามันจะเฮ็ดอาการไข้เขานั้นลดลงแล้วก็มาปวด
นี่ มาดูนะครับที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย
โบราณผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยเอามา
น่าทานมากท่านผู้ชมอร่อย
อ่า
ครับเป็นไข่เหมือนกินไข่ปลากรุบกรุบ
ไข่ไข่ไข่ผำเนี่ย
<laughs> เหมือนไข่ปลาคาเวียร์นะครับอืม
อ่าถ้าเราจะกินแค่หนึ่งขีดร้อยกรัมอ่ะมันจะเท่าเทียบเท่ากับไข่ไก่สิบฟอง
โทษโทษนะครับ อืม
อ่าค่ะแต่แต่แต่ไข่ไก่
แล้วเราจะหาในที่ไหน ภาคอีสาน ไม่ไอ
อันนี้มีมีตามท้องถิ่นเลยใช่ไหมครับหรือว่าเลี้ยง
เลี้ยงอันนี้เลี้ยงอยู่ท้องถิ่นเฮาก็มีแต่เรามาเลี้ยงแบบน้ำสะอาด
โอ้ครับ อ๋อครับผม
อ่าใส่เขาเป็นพืชเราต้องให้อาหาร
ครับ
อาหารของเขาที่นี่คือเราเลี้ยงมูลไส้เดือนอยู่แล้ว
โอ้ครับ
อ่าเราเอามูลไส้เดือนให้เขากินเขาเป็นไข่น้ำเราเขากินอะไรมันก็จะได้มีกลิ่นนั้นไงแต่ว่าไข่ผำของเราน่ะมันมันไม่มีกลิ่นเพราะว่าเพราะว่าน้ำมูลไส้เดือนไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ ครับผม อืมครับผม
ค่ะ มันก็เลยไม่ไม่ไม่มีกลิ่น
แล้วมีขายไหมครับที่ท้องถิ่น
อ่า อ่ามีขายค่ะ
ทำเนี่ย ขายยังไงครับกิโลเท่าไหร่
อ่าขายกิโลละหกสิบบาท
โอ้กิโลละหกสิบบาทถือว่าถูกอยู่เนาะ
ค่ะค่ะ มีค่ะ
แสดงว่าแซ่บใช่ไหมคะแซ่บ
ครับอืม ครับแซ่บ
แซ่บ
มีใส่น้ำปลาร้าด้วยเครื่องปรุงมีน้ำปลาร้า
ค่ะ อ่า
แล้วอันนี้
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้ ต้นหอมครับแล้ว
ต้นหอม น้ำปลา
น้ำปลา
อ่าอันนี้พริก
พริก
อ่าค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือ
อันนี้ใบใบหมักไฟ
เป็นพระเอกคู่กันกับอันนี้เลยครับ
ถูกต้องค่ะถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้
อ๋อครับใบหมากไฟนะครับ
อ๋อได้ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
นี่นะครับ แกงไข่ผำใบหมากไฟนะครับเดี๋ยวไปดูเมนูที่สอง ก้อยหวายนะครับ
ค่ะ
เนี่ยมาดูก้อยหวาย
แมน
ก้อยหวาย
ไปเอาอยู่ออสเตรเลียกับบ่มีบักไข่ผำ
อันนี้ก้อยหวายนะครับ
ไปฮอดญี่ปุ่นกับบ่มีไป
อันนี้
นี่
ฮอดอเมริกา
ก้อยหวายค่ะ
ครับ
อ่าก้อยหวายของเราจะมีอ่ามีหวายนะคะเรา
ทำมันก็บ่เฮ็ดไข่
ครับ
ก็ต้องต้มเนาะ
มองเดียว
อันนี้คือหวาย
ต้ม อ่าตัวนี้หวายค่ะ
ครับเราก็ปอกก่อน
อ่าค่ะ
แล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ
คือเอาไปต้มกี่นาที
ถ้า อ่าเราเอาไปต้มไม่ไม่ให้อ่าเขาสุกเยอะถ้าเขาสุก
เงินแล้ว
เหมือนเอาไปลวกอ๋อครับเอาไปลวกว่า
เกิน ถูกต้อง เขาถ้าสุกเยอะมันจะมีกลิ่นขม
อืม
ไข่ผำเป็นเป็นเป็น
อืมครับ
อ่า
ครับ
ไข่ผำนี่เป็นเป็นพืช
เราก็ทำให้อ่าให้สุก
นะครับ
ไข่มดแดงกับเป็น
พอดีไม่ต้อง
ครับ
ไข่มดแดง
ไม่ต้องไม่ต้องให้เขา
ไม่ให้มันเละ
ไข่ไก่เอิ้นไข่ไก่
ค่ะถูกต้อง
ถ้ามันเละแล้วมันจะขม
ไข่เป็ดเอิ้นไข่เป็ด
ถ้าถ้าหมู
นะครับ
แต่ว่าไข่คนก็บ่เอิ้นไข่คน
เนี่ยเราต้องเอาไปย่าง
อ๋อหมูนี่ย่าง
อ่า ค่ะ
เอิ้นไข่หยังครับ
ครับ
ถูกต้องมันจะได้อ่าหมูธรรมดานี่แหละ
หมู อ่าหมูธรรมดาไม่มีติดมันไม่มี
อ่าค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามชั้นเนาะเป็นเนื้อหมู
อ่าค่ะไม่ไม่เนื้อหมู
โอ้ยก็บอกเรื่อง
อ่าครับ
ธรรมดา
ไข่มดแดงไข่เป็ดไข่ไก่บ่ได้กิน
อืม ไปย่าง
ครับแล้ว
ถ้าเราเอาไปลวกหรือเอาไปอะไรมันจะไม่เข้ากัน
หยังหลายอยู่นี่
อ๋อต้องย่าง
อ่าต้องย่างเนื้อหมูเท่านั้นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามที่เราหยิบ
ครับ ครับ ใส่เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงก็เหมือนก้อยเนื้อ
อ่าปรุงรสชาติ ถูกต้องถูกต้องค่ะค่ะอ่าปรุงรสตามใจชอบ
อะไรทั่วๆไปนะครับ แต่เพียงแต่ว่า เราเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นหวายกับเนื้อหมูเท่านั้น
ค่ะ
ครับก็เหมือนก้อยเนื้อก้อยหมูทั่วๆไป
อ่า ค่ะเทคนิคคือเราต้องอ่าทำหวายไม่ให้เปื่อยสุกเกินไปแล้วก็หมูต้องไปย่างไฟแค่นั้นเองค่ะ
อ่าครับ ครับผม ครับ มาดูเมนูต่อไปนะครับเมนูที่สามซั่วไก่ครับอันนี้คือซั่วไก่ นี่ครับ นี่ดู
สวัสดีค่ะเอฟซีบัต
เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อ๋อแซ่บค่ะ
แซ่บ
ยกนิ้วค่ะยกนิ้วเลย
อืมอันนี้คือเมนูอะไร
อันนี้เมนูก้อยหวายค่ะ
อ๋ออันนี้ชิมอยู่นี้ก้อยหวาย
อันนี้กินอยู่นี่เมนูก้อย
แต่ว่าตรงนี้นี่คือ
แมนค่ะ โซไก่ค่ะโซไก่ค่ะโซไก่ค่ะ
ซัวไก่ครับเนี่ยซัวไก่ ซัวไก่เมนูนี้
ผู้ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าโซไก่เด้
เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของบ้านโพนเลยใช่ไหมเห็น
ครับ
ครับ เห็นว่าได้รับรางวัลด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ เป็นอาหารของกาฬสินธุ์
อ่า อ๋ออะไรนะครับ
แซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งถ้วยเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
เป็นได้รับรางวัลปีหกปีหกเจ็ดอะครับขึ้นเป็น
ครับ
เอาโอ้ยขายบ่ออกแล้วตุ๊กนั่นนะ
อืมนี่ครับตัก
หืม
เพราะว่ามันเป็นอาหารพื้นถิ่นครับ
ตุ๊กกินเบิดเท่าเลยเนี่ย
อ๋อได้รางวัลอะไรนะครับ
ตายแล้วขายไม่ออกเลย
เหมือนเขาขึ้นเป็นอาหารประจำจังหวัดนะครับ
อ๋อ เป็นอาหารประจำจังหวัด
กำลังว่าละขายออกละขายไม่ออก
อ่าท้องถิ่น
ในท้องถิ่น
เลยนี่นะ
ใช่
ครับ
เพิ่นเห็นกินนะเพิ่นเลี้ยงไม่ไหวเลยนะ
ของจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าคือเป็นของบ้านโพนนี่แหละครับ เป็นของอำเภอคำม่วงครับ
อร่อยทุกเมนูค่ะ
สัวไก่นะครับ ไก่นี่ก็คือเป็นไก่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย
ไก่อะไรก็ได้ครับ
อ๋อไก่อะไรก็ได้
ใช่
ครับอืม
ชิมหน่อยไหมครับ
อันนี้เพิ่นเฮอซิ
ครับ
จะหมดแล้ว
มนะคะเนี่ย
อืม <laughs> ครับ
<laughs> ขายดี
กินไม่หยุดเลยค่ะพี่น้อง
จุดเด่นของซั่วไก่นี่คือ
ซั่วไก่นี้ก็คือเราจะมีไก่ที่เราต้มให้มันเปื่อย
อิ่มเลย
อืมครับ
ก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆมันจะออก
ครับ
อันนี้เพิ่นเอสโชนะคะ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็จะมี
ครับ
แต่ว่าเฮอมาซิม
ผักแพรวเป็นตัวชูกลิ่น
กำลัง
อัน
ชูรส
กินเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งผลงานเบิ้ง
นี้ผักแพรวเนี่ยคือตัวหลัก
ตัวชูกลิ่น
ผลงาน
เลยครับ
ใช่ครับ
ผลงาน
ครับเป็น
จะทำให้มันแปลกกว่าเมนูอื่น
ครับผม
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อ
มันจะเข้ากันพอดี
ไก่ต้มแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นนะครับ
ใช่ จะทำให้เรากินง่าย
มีเครื่องปรุง
ของของตุ๊กผู้เดียว
ครับ
เครื่องปรุงก็
แม่นบ่เนี่ย
คนแก่ก็กินได้เนาะ
ยังเหมือน ใช่ครับ
อืมเด็กก็กินได้ครับ
ทำให้เรากินง่ายขึ้น
อันนี้ก็มีน้ำซุป
ตาสะอ่อนเลยเนาะ
น้ำซุป
มี
แซ่บพี่น้องแซ่
ต้นหอม
หอม
บค่ะ
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อย
ใครยังบ่เคยกินนะมากิน
มีมะนาว
พริกข้าว
เด้อค่ะ
มีชี
คั่ว
พี่น้อง
หอม
พริกป่น น้ำปลา
ก็
แล้วก็ที่สำคัญ
อันนี้หัวหอมข้าวคั่ว
ถ้วยที่หกกำลังจะตามมา
พริกป่น
สำคัญคือผักแพรว
น้ำปลาผักแพรวนะครับ เนี่ย ไม่ใส่ผงนัว
เลื่อนมามาเอาไป
ไม่ครับ
อืม <laughs> อาหารบ้านโพนไม่ใส่ผงนัวนะครับ
เลี้ยงในเด้อนี่เด้อค่ะ มาเอาสาวพุทธไทยไปเลี้ยง
นี่นะครับอาหารสามอย่างแซ่บๆนัวๆ
ไหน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 ดู
ให้ดู
น้องมึงดู
เนี่ย ไปทางโน้น <laughs>
ประเด็น มัน
เออ
มาแรก
นะ
มันมันมีตัวนี้
ไปชิม
ครั้ง
อืม
ครั้งแรกในชีวิตกับพี่น้องครับ
อ่าครั้งแรกในชีวิต
อยากจะเรียนรู้ว่าแกงไข่ผำใบหมากไฟ มันจะเป็นยังไงรสชาติจังได
อืม
เอออาหารเขาเอิ้นหยังครับเนี่ย
อาหาร superfood ค่ะ
superfood แปลว่า
superfood superfood
อาหารที่มันยิ่งใหญ่
อืม
มันบ่มีหม่องอื่นบ่มี
อืม
ญี่ปุ่นก็บ่มี
อืม
อืม
ไปกินอินเดียก็บ่มี ไปเป็นรัสเซียก็บ่มา
อืม
ไปกินกับบักทำอยู่สหรัฐก็บ่มี
อืม
แกง
อืม
มาฟังอาจารย์เว้าได้อค่ะ
ไข่ผำมีหม่องเดียว
ค่ะอำเภอ
อืม
หม่องเดียว
คำม่วงค่ะ
อัศจรรย์คำม่วงเบิ่งแต่เคียงเคียงพี่น้องเมืองเบิ่งครับเคียง
อืม นี่นี่
อันนี้ใบบักไฟ
เคียงนี่ครับ
นี่นี่นี่
ค่ะ
ใบบักไฟนี่ใบใบบักไฟ
เครื่องเคียงเยอะแยะ
อ่า
อืม
เลย
ใบมะไฟ
ตัวนี้
ใบมะไฟ
ตัวนี้เป็นอ่าพระเอกตัวนี้เป็นนางเอก
เครื่องเคียงค่ะเครื่อง
โอ
มันต้องอยู่คู่กัน
เคียง
พระเอก
ไก่
้
นางเอก
ว่าน
พระเอกกับ
คู่กัน
มาไก่
นางเอกเออ
นอกนั้นเป็นโตโกงเหมือนครับพี่น้องครับ
ว่านไก่ว่านมา
<laughs> คนกินนี่แห่งโตโกงบ่
เป็นหยังเพิ่นยังเอิ้นไข่ห เป็นหยังคือเอิ้นไข่ผำไข่ไก่ก็เอิ้นไข่ไก่ไข่เป็ดก็เอิ้นไข่เป็ด
บ่มีแกงยอดอ้อยบ่บ่มีบ่มีเมนูนี้มีสะมี
เออไข่มดแดงก็เอิ้นไข่มดแดง
แกงไข่ผามใส่ใบมะไฟ
ไข่คนเอิ้นไข่หยัง
ไข่
ไข่ผำ
ก้อยหวาย
เป็นหยังจังเป็นหยังเอิ้นไข่ผำ
โอ
อันนี้ อัน้นี้อ่าพ่อแม่เพิ่น
ไก่ซัวไก่
อ่าเห็นมันอยู่ในน้ำสีเขียว
ซัวไก่ซัวไก่
โอ้
บ่รู้ว่าสิพาเขาเอิ้นไข่หยัง
จังไหนโอ้มันเป็นเม็ดเม็ด
อ่าไข่ไก่แม่นค่ะเม็ดเล็กๆแม่นค่ะ
คือจังไข่ปลาไข่หยัง
เหมือนไข่ปลาคาเวียร์ อ่าเพิ่นก็เลยแม่นค่ะ
โอ้ไข่ปลาครับเพีย
เหมือน
หายากของหายาก
แม่นค่ะ
แม่ไอเทป
เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ว่า เนี่ยคือไข่ผำ
ไข่ผำ
ค่ะ
อ๋อบ่มีติ
ก็เลยเป็นที่มา
ไข่ผำ
เป็นไข่ผำ
ไม่ใช่ไข่ไผ่
บ่แม่นไข่ไผ่พ่อใหญ่ผำเป็นคนเป็นคนพ่อ
<laughs>
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดเป็นไข่ผำก็เลยตั้งชื่อว่าไข่ผำ
ค่ะ
ว่านั้นนั้นบ่อาจารย์
อืม
อ่ะ
ตำนานนั่นบ่ค่ะนี่
ชิมเลยครับ
แม่น
ตำนาน
อาจารย์
ตำนานนี่คือข้าวเมาคือตำเดะโดนตำนานก็เลยเอิ้นข้าวเมา
เราเติม
โอ้พี่น้องครับ
เราเติมได้นะคะ
โอ้
อ่า
อัศจรรย์
เราเติมได้
อ้าว
ที่สำคัญนี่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 เครื่องเครื่องของเพิ่นตำบักพริกตำบัก
นี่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 
อ่า
พริกใส่โคกครับ
อันนี้แม่นค่ะ
อ่า
อันนี้ต้อง
ถ้าตำบักพริกบ่ใส่โคกนี่แสดงว่าบ่แม่นตำบักพริกเขาเอิ้นแบบปั้นบักพริก
อ่า แม่นค่ะ
ค่ะ
บักพริกนี่ต้องเป็นบักพริกออร์แกนิกครับ
เจ้าคือว้าวถึกแท้อาจารย์เจ้า
อืม
คือมัน
คือว้าวถึกแท้
ปลูกโดยที่ไม่ใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียว
อ่า
เดี๋ยวจะเพิ่งอันนี้นี่นี่ใบหยังเกาะ
เอาปานใดสิได้ซิมจักเทียมันเนี่ย
อันนี้ใบหมากไฟ
ใบหมากไฟ
ใบหมากไฟรสชาติมันพี่น้องกินเข้าไปเป็นกินหลายไปกิน
อ่า
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้นะอะไรเนี่ย
หน่อยเป็นยาระบาย อาจารย์ป้อนดูบ้าง
อันนี้มันมีวิตามินซี
อืมเพชรบอน
มันมีวิตามินซีค่ะ แล้วมันมีอ่า
พี่น้อง
รสชาติเป็นยังไงคะ
อ่าเปรี้ยวเปรี้ยว
เอาอ่ะ
ชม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 
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ่ามันจะ
ชมชม
มันบอกค่ะใบนี้นะใบเปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
พระเอกกับนางเอกอ้าวซิมซิมซิ
เปรี้ยวใบมะไฟค่ะ
อ่ะซิมซิมซิม
มพี่น้องครับ
ใบมะไฟอ่ะอ่ะอาจารย์กำลัง
มาดิ
พี่น้องครับ
ซิมนะคะ
ส่วนสุฟังก่อนซิมนี่เฮาต้องดมซะก่อน
อืม
คือจังสิเบิ่งผู้สาวนี่ครับเฮาต้องดมซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเออ
ยังคุย
ต้องดมครับต้องดมมึงว่านี่เชฟนี่เชฟนี่เขาต้องพี่น้องครับ
อืม อืม
หอ
อุ้ยเบิ่งหน้าตาเด้อค่ะเด้อเด้อเด้อโอ้ยสิได้กินอยู่นะนะตอนเลิกเนาะ
โอ้ยใจสิขาดน้ำหอมหลาย
ผู้สาวเขาบ่ให้ดมนะกินกินปลาร้าพี่น้องไอ้ปู๊ยบะเม็นน้ำซุป
อืม <laughs>
จากภัตตาคาร
อันนี้ชิมไข่ผำนะครับ
หอมเครื่องเทศครับ
ชิมแกงไข่ผำ
เครื่องเทศนี่ เครื่องเทศบ่แม่นมาธรรมดาเด้ครับ
อยากกลับบ้านแล้วมามามาน้องแพรวมาค่ะ
เครื่องเทศนี่ประกอบไปด้วยสังฆทานปิ่นโต
ตอนนี้อยู่บ้านโพนนี่นี่
บ่แม่นบ่ครับคนละเทศบ่ครับ
ตอนนี้เจ๊ตุ๊กอยู่บ้านโพนค่ะ
พี่น้องครับ
อันนั้นของพระ
ดมมึงแล้ว
โอ้
ย่ามพี่น้องกิน
ยเมื่อเลยสิได้กินเนาะนี่เนาะ
ย่ามพี่น้องกิน พี่น้องอย่าอย่าเพิ่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนดืดๆพี่น้องต้องยำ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 เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวรสชาติให้น้ำลายนี่มันแตกกระเด็นเต็มตำพุ่นตำเขาลิ้นตำเขาไอ้
อ่า
วิธีชิมไข่ผำนะครับ
ฟันตำเขาแก้วปลอมแม่นครับต้องยำยำให้ลิ้นนี่
มาดู
อ่า
ลิ้นมันจะสัมผัสรสชาติ
วิธีชิม
ค่ะ
มันสิเป็น
แกงไข่ผำใบหมากไฟ
พิษเอ้ยมันสิเผ็ดมันสิเข้มมันสิสมมันอยู่กับลิ้นนี่
อ่า
ลิ้นนี่สำคัญที่สุดพี่น้องครับมื้อเช้าก็บ่ได้ซิมครับพี่น้องครับ
อืม เออ
พอ
<laughs> เอา
อ้าวค่ะดูดูดูหน้าดูหน้าดูหน้า
อาจารย์เฉลิมชัยมา
อืม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับศิลปะของการแกงไข่ผำมันเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องภูไทย ความเป็นไข่ผำนั้นมันเหมือนปลาคาเวียร์
อืม
น้ำน้ำน้ำ
บอกได้เลยครับว่า ความมัน ความมันความเปรี้ยว ความนัวมันจะลงตัวอะไรขนาดนี้นี่ไข่ผำครับอาหารซุปเปอร์ฟู้ดครับยิ่งใหญ่ที่สุดครับ พี่น้องครับ
เอาชิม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 
อ่าจิ้ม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 
อาจารย์
อ่าอืมอืม
สะอ่อนดิสะอ่อนน่ากินดิ
เออครับ
พี่น้องเอ้ยซ้ำกินสาวบริสุทธิ์มันนี่กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับแล้ว
โอ้โห
กลับมาได้แม่ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับผม
แกงไข่ผำใบหมากไฟนะครับ
อันนี้เชฟนะคะ
บ้านโพนตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์งานเสน่ห์ภูไทผูกใจ
เชฟ
ไฟมัส
อันนี้เชฟ